มีเรื่องหนึ่งนะที่ว่า อันตรายมากเลยที่ ดรนโปเลียนฮิลซึ่งเป็นคนที่รวบรวมกฎแห่งความสำเร็จของโลกเนี่ยมามารวมอยู่ในเล่มเดียวกัน แล้วเขาเขียนหนังสือชื่อว่า Outwitting the Devil คือการ ชนะปีศาจ ด้วยปัญญานะครับ แต่หนังสือเล่มนี้ดีมากแล้วมีคำคำหนึ่งที่เขาใช้นะ แล้วเขาใช้ในแนวที่ว่า คนที่เป็นแบบนี้แม่งหาอนาคตไม่เจอในชีวิต คือคำว่า drifters D R I F T E R drifters หรือว่าแปลตรงตัวก็คือว่าพวกที่ล่องลอยในชีวิต อันนี้คือเป็นคำที่ตรงข้ามกับคำว่าสำเร็จเลย ก็คือว่า คนที่มีคำคำว่าสำเร็จเนี่ย คนสำเร็จเนี่ยมันจะมีเป้าหมายในชีวิต จะอยู่ทุกวันอย่างไปไปตามเป้าหมายของเขา แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีชีวิตชีวามีไฟ แต่ว่าคำที่มันตรงกันข้ามกันนั้นเขาเขาใช้คำแบบ มนุษย์เนี่ยมันถูกล่อไปด้วยปีศาจได้ ถูกไปทำในเรื่องของ แย่ๆ เรื่องเลวร้ายได้เนี่ย พวกนี้พวกผู้ล่องลอย พวกล่องลอย พวกที่ไม่มีอะไรทำ พวกที่บอกว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ถึงแม้ว่ารวยแล้วนะ บางคนบางคนรวยแล้วนะ ยกตัวอย่างพ่อแม่บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีฐานะมีธุรกิจมีมั่งคั่งร่ำรวยมากมาย แล้วก็มาวางหมากให้ลูกว่าลูกคนนี้ทำแบบนี้นะ เธอเนี่ยนะไปคุมร้านนี่ของฉันนะแล้วแล้วพ่อแม่มีนาจักวางแผนเพื่อเสริมตัวเอง แต่ว่า บอกให้ลูกมาทำทำทำแต่ประเด็นคือ เด็กเขาทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ พอทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเขาก็ไม่มีกำลังใจกับชีวิต เขาก็เหมือนถูกวางหมาก คือมนุษย์นี่มันไม่ชอบไอ้สิ่งที่บอกว่าไม่มีอิสรภาพ มนุษย์แม่งไม่ชอบเกลียดมาก มนุษย์นี่คือคุณสังเกตดิเวลาเขาจะลงโทษมนุษย์เนี่ย เขาเอาอะไรไปอย่างแรกเลย อิสรภาพคือติดคุก เวลาเขาจะลงโทษมนุษย์ ที่แบบกะกลัวกันที่สุดอะคืออิสรภาพ เอาเงินไปยังยังเอาไปได้ ยังยอมมากกว่าเลย แต่เมื่อไหร่ต้องติดคุกนี่ มันถือว่าเป็นการมันรุนแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราให้ลูกไปวางหมากให้ลูกเราไม่ให้อิสรภาพในการเลือกของเขาเนี่ย เขาแม่งก็เหมือนติดคุกระดับหนึ่งอะ นั่นคือความรับผิดชอบของพ่อแม่ด้วย แต่ในฐานะของคนที่ไม่ว่าจากเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องไม่ให้ตัวเองเป็นผู้ล่องลอย เป็นพวกล่องลอย พวก drifters เพราะว่ามันจะดึงดูดปีศาจร้ายเข้ามาพูดง่ายๆคือเราจะจิตอะไรก็ตามนะที่ ไม่คิดในเรื่องที่สูงสูงหรือไม่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันจะลงต่ำเสมอเลยตามแรงโน้มถ่วงหรือไปคิดเรื่องแย่ๆไม่รู้จะทำอะไรวันๆไม่ได้เที่ยวไปดูหนังหรือว่าทำงานแต่ว่าไปทำงานไปอย่างนั้นงั้นนะไม่ได้ตรงความชีวิตของฉันก็ทำงานหาเงินเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตทำไงเป็นยังไงแล้วก็เออวันนั้นก็ดูหนังไม่ได้หมายความว่าดูหนังไม่ดีนะแต่ว่า วันๆไม่ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะนั่นแหละคือพวกล่องลอย drifters เราห้ามให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นห้ามให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นอ่ะสรุปคือทำยังไง ข้อหนึ่ง เราต้องสอนลูกให้คิดเองเป็นนะครับถ้าเราต้องสอนลูกให้คิดเองเป็นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ โรงเรียนควรจะสอนแต่ไม่สอนนะครับสิ่งนี้ก็คือว่าทำยังไงที่ว่าประมวลผลว่าสิ่งที่ input ที่เข้ามาไอสิ่งที่สื่อที่เข้ามาหาเราคนนั้นพูดคนนี้พูดคนนั้นพูด อันไหนถูกอันไหนไม่ถูกเราคิดเองเป็นเพราะฉะนั้น ทำไงถึงจะคิดเองเป็นเราต้อง มีการค้นหาความจริงด้วยตัวเองนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะมันตั้ง สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ก็คือหลัก กาลามสูตรนโปเลียนฮิลก็สอนเหมือนกันเขาใช้คำคนละคำคือการคิดให้เที่ยง accurate thinking เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด ข้อของความสำเร็จนะครับหนึ่งใน สิบเจ็ด คุณลักษณะของความสำเร็จที่เขารวบรวมมานะครับแล้วก็ผมเคยทำเป็น audio book ใน box set ชุดหนึ่งชื่อว่า Laws of Success หรือกฎแห่งความสำเร็จ สิบเจ็ด ข้อในนี่นี่คือหนึ่งข้อก็คือคิด ให้เที่ยงหรือประมวลผลด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ข้อสองช่วยเด็กหาสิ่งที่ตัวเองรักและเชื่อมกับสิ่งที่สามก็คือว่าสร้างคุณค่าในตลาด ปัจจุบันตลาดปัจจุบันด้วยนะไม่ใช่ตลาดหรือตลาดปัจจุบันและอนาคตไม่ใช่ตลาดในสมัยก่อนไม่ใช่พ่อพ่อบอกว่า เออไม่ใช่พ่อหรือแม่บอกว่าเนี่ยฉันทำอู่ซ่อมรถ เพราะฉะนั้นลูกจงรักการทำอู่ซ่อมรถคือไม่ได้ให้เขาเลือกเลยลูกมันแบบคงไม่อยากทำอู่ซ่อมรถหรอกเพื่อนกูเท่ๆทำโน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่อยากเท่ๆหรือว่าลูกนี่สังคมบอกว่าต้องเรียนแบบนี้ถึงจะเท่นะวิศวะหมอทนายเรียนแบบนี้นะต้องเป็นถึงจะถึงจะ เรียกว่าเออสังคมจะให้เกียรติว่าคุณมีสติปัญญาสูงจงไปเรียนอย่างนี้ทั้งที่ไม่รู้ไม่ชอบเลยนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยเด็กได้ก็คือหาไม่ต้องไปบังคับเขาคนจะไม่ชอบแล้วเมื่อไหร่ที่ เขาทำสิ่งที่ตัวเองไม่มีอิสรภาพเขาจะรู้สึกเหมือนติดคุกแล้วเขาจะมีสองแบบก็คือ rebel ก็คือต่อต้าน ต่อต้านเงียบแล้วก็ไปทำอะไรที่อาจจะท้าทายหรือดื้อเลยหรือไม่ถ้าเกิดบางคนก็ เนื่องจากกูไม่ได้ทำสิ่งที่ต้องการก็ drift ล่องลอยแบบนี้คือบาปอันหนึ่งเลยนะ drift ล่องลอยแล้วมันก็จะเริ่มทำสิ่งที่ไม่ดีเช่นติดยาเสพติดหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ก็จะเริ่มทำสิ่งที่มันไม่ใช่ละแต่ถ้าเขาได้มีโอกาสในการเลือกตั้งเป้าหมายด้วยตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองรักแต่เราสอนเขาว่าโอเคยุคนี้ถ้าทำสิ่งที่ตัวเองรักนะ ทักษะแบบนี้นะทักษะที่ลูกชอบนะ ยุคนี้เขาต้องการอะไรกันยกตัวอย่างบางคนอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมหรือว่าอยากทำอยากจะอยู่หน้ากล้องหรือว่าบางคนเนี่ยเด็กบางคนอาจจะเป็นอยากจะเป็น ดาราหรือจะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราไกด์เขาได้บอกว่ายุคนี้นะคนชอบแบบนี้ นี่แหละเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วหน้าที่ของทุกคนด้วยซ้ำไม่ใช่พวกคนที่ฟังอยู่บางคนอาจจะไม่ยังรู้เรื่องเรื่องนี้โดยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นตลาดยุคนี้ด้วยเพราะทุกทุกทุกช่วงเปลี่ยนหมดอ่ะพ่อแม่อาจจะบอกว่าแต่ก่อนนี่ฉัน เอ่อรุ่งโดยการเนี่ยอู่ซ่อมรถมันรุ่งมากเลยแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วก็ต้องเปลี่ยนดิไม่ใช่มามาจำจำจำกัดลูกบอกว่าโอเคต้องทำอู่ซ่อมรถต้องทำต้องทำเป็นเอ่อร้านอาหารแบบนี้ต้องยัดเยียดจับหมากวางหมากให้ลูกทุกคนแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ สิ่งนี้ผมอยากจะฝากไว้ เพราะว่ามันเป็นอนาคตของประเทศเรา การที่เราทุกคนได้ดึงศักยภาพของเราออกมาอย่างเอ่ออย่างสุดๆอ่ะพูดง่ายๆถ้าถ้าคนไทยจน หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยได้ดึงศักยภาพออกมา แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่ฉันสอนเราได้ช่วยคนอะไรบางอย่าง มันก็เป็นมีความหมายต่อชีวิตของผม โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ